บรรยากาศเก่าๆมันกลับมาทุกคน เวลาเขาไลฟ์แล้วเขาคุยกันแบบเนี้ยเออมันแบบเรายิ้มได้เฉยถึงแล้วเขาจะเรียกเพื่อนอย่างนั้นมึงกูอย่างนี้ แต่พวกเราอะยิ้มดูเขาแล้วยิ้มแต่ดูไปเขินนะ เออเขิน แต่ขิงเราหรือเปล่า โทรมาหากูทำไมหลายหลายสาย ตอนประมาณตีสาม ขิงแล้วหนึ่ง อีกคนก็ขิงแล้วหนึ่ง แต่งเพลงเสร็จอยากให้เพื่อนฟัง เอ้ย เพื่อนเอ้ย อืม ไม่ได้ขิงเนาะ จ้า แต่งเพลงเสร็จ ก็อยากจะร้องให้เพื่อนฟังตีสาม แต่งเสร็จตีสามก็จะร้องให้ฟังตีสาม เพื่อนยังไม่ฟัง ก็น้อยใจ อืม หมดแรงถึงขั้นหมดแรง เนาะจ้า ขิงทำไมก่อนเนี่ย เอ็นดูตัวเอง เป็นอะไรก่อน น่ารักทุกคนในรอบ ต่อ กี่ปีแล้วล่ะที่เขาไม่ได้ขึ้นด้วยกันแบบนี้ เนาะมันแบบบรรยากาศเก่าๆมันมาไง มันดีอะพวกเรายิ้มได้เฉย ยิ้มกันทั้งด้อม ขนาดเขามึงกู แต่บอกไว้นะ บุ๋มลงคลิปเขาเข้ามากดใจจ้าคนโก้ อืม น่ารักคนโก้
ลุงธนดลลุงธนดลเพิ่นวะ ลุงธนดลข้อมาเตี่ยฮัลโหลว่าได้ท่าน ฮัลโหล
เออ
โอ้ คือบ่ได้ยินวะ
ได้ยินบ่
ฮัลโหล
ได้ยินบ่
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินกูบ่นี่
เอาเว้าอยู่บ่เนี่ย ฮัลโหล
เอาไหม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  เอาไหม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 
เอา
มึงได้ยินกูบ่นี่
บ่ได้ยินเปิดไมค์แล้วบ่ ทำไมไปไม่ได้ยินวะ
เอาไหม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 
เดี๋ยวนะ โลโล เออมาแล้ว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 
เอาไหม มึงก็เปิดไมค์เนาะ
บ่ เอาบ่โดนเลยเด้
เออ โอ
โทรมาหยังเมื่อคืนโทรมาบักหลายสายหนึ่ง
้ <laughs>
โอ้สักขัก
กูแต่งเพลงได้เนาะกูจะไปร้องให้มึงฟัง
โอ้ ที่บอกว่า น่าสิไปแต่งเพลงนี่เนี่ยแต่
เออ
โอ้แต่งได้ภายในมือเดียวเลยปะ
แต่งได้แต่งได้ มันจะมาจะช่วงตีสามตลอดละเพลงอะ
วะ เออเดี๋ยวสิกดฟัง
ผ่านมึงท่านฟังกูที
บ่
โอ้ คือเมื่อยแต่บัดนี้
อ่าบอกชื่อเพลงเขาได้ไหมครับ หรือว่าอุบไว้ก่อน
<laughs> บ่ต้องบอกบ่ต้องบอก
อ๋อต้องอุบไว้ก่อนนะครับ ต้องอุบไว้ก่อนนะสำหรับผลงานเพลงนี้ที่จริง
เออ
ให้ ลองพูดแบบนั่งลองนั่งพูดกัน พูดถึงเนื้อเรื่องของผลงานเพลงนี้ แล้วคราวนี้ไปไปมาๆนุกธนดลกลับบ้านไป
เออ
มันก็ไปแต่งเพลงมาได้เลยหนึ่งเพลง
เออ มันให้โจทย์มาให้โจทย์ให้โจทย์ไปมันบอกมันบอกซื้อเพลงโอ้ซื้อเพลงดีว่ะ
มันเป็นความ เออ
ไปบอกเออไปให้โจทย์พี่นิกไปด้วยแต่พี่นิก
ใช่
พี่นิกแกจะแต่งออกมาในสไตล์สตริงหรอก
อืม
อืม
แต่แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่แต่งเลยครับโปรดิวเซอร์ผมให้ไปตั้งแต่วันโฟกเนอะ โปรดิวเซอร์ตอนนี้เขาไม่กินเบียร์แล้วนะคะเขาไม่กินเบียร์แล้วเขาคือคน ดีสองพันยี่สิบสาม
ไปกูก็รูปหน่อยแต่ว่า
เอ้ามันก็ได้ซ้ำนี่แหละเพื่อนมันเขารวมเนาะให้จังไหนล่ะ
ปกติมันก็ใหญ่กว่านี้ว่ะ
โอ้มันก็ซ้ำนี่แหละ
มึงตั้งให้กูหน่อยได้นี่
โมเมน มันก็อยู่ซ้ำนี่แหละมันจะอยู่หนังหลายแท้
บักนี่ตั้งให้กูหน่อยได้นี่
บ่มีเด้อ มันก็ได้ซ้ำนี่แหละมันจะไงซ้ำไหน
ไปไปเตรียมตัว แรกเนี่ยไปเตะบอล
โอ้ยเจ๊บอลจังไหนซอยตันสีส่วนไป ปาร์ตี้อยู่
เอาอีกแล้วใจตัน
ไปไปพอๆกัน เดี๋ยวคุณเชิญลงคือจังบักแกบดิ
โอ้
ออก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 
เฮ้ยไปมึงเบื้องหนังกันนะเด้อไปไอ้ซอมบี้ซอมบี้ดีดีเลย
ต้องมีไหนเบิ้งมาตาระดาไปเบิ้งไป
เฮ้ยซอมบี้กูฝากไปซอมบี้ก็ดีที่มันติดเทียนทวิเอ้ยเทียนทวิตมันเทียนไอ้เอ่อ เทียนเทียน
อ่ะ มาแรงใน Netflix
Netflix เขาเอิ้น Netflix มึงอย่าไปเอิ้น Netflix มันพันนอก
บ่ Netflix
เออ Netflix
Netflix ผู้อื่น
เขาต้อง เขาต้องเปลี่ยนเลยเด้อเพื่อน
Netflix
มันเอิ้นว่า Netflix Netflix
Netflix
คนไทยส่วนมากคนไทยพวกเราน่ะ จะเอาเอ่อภาษาอังกฤษมามาเติมไม่โทร
อ่า Netflix Good morning
เออ Honda Honda
Honda
คนไทยเฮาเนี่ยเอิ้น Honda แต่ปกติมันเอิ้น Honda
Honda งงคือกัน อืมกวานคอม หัวอย่าง คุณแน่มาเห็นหนาเลยนี่คันลุกหน่อยปะนั่นน่ะค่าคืบนี่
มึงอาบน้ำไปนี่ มึงอาบน้ำไป
วาบแล้วขี้คร้าน
โอ้ไอพวกประเภทอันเหม็นเหม็นนี่ไอพวกน้ำบ่อาบนี่
มึงหาอะไรเตี่ย
บ่
เออ เออเรียนภาษามาแต่ไสเขาว่าเห็นมัน
Netflix Honda
Google
Toyota
แล้วไปเรียนมาแต่ไส เรียนคือดังคู่
เอาไปอาบน้ำแล้วบ๊ายบายพอกันเพื่อน
เออ พอกัน
เออเดี๋ยวเตะบอลตอนแรกพอกัน
บ๊อบไป
โอเคเดี๋ยวกูถ่ายเด้อไปไปบ๊ายบาย
ไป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  เชิญออกเชิญออกเชิญออกผู้เยี่ยมชมออฟไลน์ไปแล้ว สุดยอดมากครับอันนี้ก็คือ ลูกธนดลเขาเริ่มจะมีพรสวรรค์ในการแต่งเพลงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้แต่งเพลงมั่วกระจายกระจายหมดแล้ว สรุปว่ากันบ่ฮู้เรื่อง รู้เรื่องแค่อย่างเดียวว่ามันต้องเรียกว่า Netflix Netflix สรุปไปเตะบอลไหมไม่ไปเตะบอลอยู่แล้วครับ เจอกัน เปิดเลสซี่ล็อกซี่ก่อน